เหลืออีกไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเราจะได้ต้อนรับนักวิ่งชายเข้าสู่เส้นชัยสำหรับ
เหลืออีก
ห้า ลำดับแรกค่ะ
จากจุดนี้ไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินสามกิโลนิดๆนะครับ
ค่ะพี่ก็ว่าไม่เกินสาม กิโลนะคะ
เพราะว่ากำลังจะเข้าสู่แหลมแท่นละ
ค่ะ
นะครับวงเวียนแหลมแท่นอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับแต่ว่าทางตรงสุดท้าย
ค่ะ
ของของสนามบางแสนเนี่ยยาวหนึ่งกิโลเมตรนะครับฉะนั้นเนี่ยเห็นทางตรงแบบข้างหน้าเป็นเส้นชัยโอ้โหตาย
เอาละค่ะ ผ่าน สี่สิบ กิโลเมตร ซุ้ม สี่สิบกิโลเมตรแล้วนะคะ
เอาละฮะ ชมลำน้ำสักนิด
อีก นะ อีกไม่ถึง สอง กิโลเมตร
ครับสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสดๆจากหน้าเส้นได้นะครับแต่ตอนนี้นะฮะต้องบอกก่อนว่าใครที่กำลังดูอยู่นะครับ ไปดื่มน้ำเข้าห้องน้ำได้แป๊บหนึ่งนะครับมีเวลาแป๊บเดียวจริงๆเพราะว่าพวกนี้วิ่งกันเนี่ยเพสสามหน่อยๆเนี่ยอีกแค่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับฉะนั้นตอนนี้เตรียมตัวได้เตรียมครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลยครับวงเวียนแหลมแท่นนะฮะ
ค่ะ
เมื่อคืนก็บริเวณตรงนี้เนี่ยครับถ้าเห็นตอนช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าที่แบบมาจัด
คึกคักเลยนะคะ
คึกคักเลยครับเรียกว่าความคึกคักของเมืองไทยก็กำลังกลับมา งานวิ่งก็เริ่มกลับมาแล้วนะครับคิดถึงมากเหลือเกิน
ดีใจด้วย <laughs> รู้สึกคิดถึง รู้สึกคิดถึงค่ะ รู้สึกอั้นเหลือเกิน แล้วก็รู้สึกว่างานมาราธอนเนี่ยทำให้ความคึกคักมัน มัน มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่งานฮาล์ฟมาราธอนผ่านไป
โอเคครับมีอนุชิตจิวนะครับผ่านกิโลเมตรที่สามสิบห้าอีกคนนึงครับเป็นลำดับที่หกของสนามและลำดับที่สามของคนไทยนะครับ
อ่า จริงๆนักวิ่งชาวไทยก็ทำฝีมือ ทำฝีเท้าได้ดีนะคะ จะว่าไปแล้วถ้าเทียบกับ เอ่อ กลุ่มนักวิ่ง overall ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นักวิ่งเอธิโอเปียกับเคนยาของเราคนอื่นๆนี่หายไปไหน
หายไปไหนไม่ทราบนะครับแล้วก็ที่ที่น่าแปลกใจเลยคือตอนนี้คินดูน่าจะทิ้งคีเบตไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าคีเบตไม่ผ่านจุด
ค่ะ
checkpoint สี่สิบกิโลเมตรมาเกือบนาทีแล้วนะครับอ่ะนาทีหนึ่งพอดี
ค่ะ
นะครับ
มีความอาจอาจจะ
เอาละครับเดวิด
ถอดใจระดับหนึ่งนะคะ
เดวิดคีเบตมาที่สองครับสองชั่วโมงสิบห้านาทีกับสิบห้า ห้าสิบห้าวินาทีครับตามหลังคินดูอยู่หนึ่งนาทีพอดีถ้วนๆ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งนาทีสำหรับกิโลเมตรสุดท้ายนะคะ พี่ว่าค่อนข้างยากพอสมควรค่ะ
ใช่ครับแล้วคินดูนี่ก็ยิ่งวิ่งกับยิ่งแรง
ค่ะ เพราะว่าเขารู้แล้วว่าข้างหน้าไม่มีใครนำเขาแล้วนะคะ
นะฮะ
ก็มีแต่เส้นชัยที่รออยู่เท่านั้นเอง
ตอนนี้ตอนนี้ต้องเหลียวหลังบ่อยๆครับไม่แน่ใจว่าหันไปดูคิเบตหรือหันไปแบบเจอของดีบางแสนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับต้องเรียกหมอปลามาหรือเปล่ามืดๆอย่างนี้วิ่งน่ากลัวนะครับแต่สำหรับที่บางแสนนี่สบายเพราะว่า
สบายค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรไฟสว่างทางดี
แล้วถนนก็เรียบด้วยนะคะ
เรียบเลยฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูนะครับแทบไม่เห็นจุดที่เป็นก่อสร้างเลย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าก็คืออย่างที่นายกตุ้ยบอกเราพัฒนาเมือง
แล้วก็เคลียร์เส้นทางเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักวิ่งจริงๆค่ะ
ตามพัฒนาการ
ไม่ให้มีอะไรมารบกวนนักวิ่งเลยว่างั้นเถอะ
โอ้โหเดวิดคิเบตวิ่งไปเป็นหนังอินเดียนะสายหน้าเลยนะตอนนี้
ค่ะ
วิ่งไปสายหน้าไปเหนื่อยจริงฮะ
นี่จริงๆนี่เขามาโดนแซงเอาตอนช่วงเขาสามมุกจริงๆนะคะ
ก็ ครับก็คือนี่แหละครับพี่เป็นแบบเป็นแบบอะไรนะ
ค่ะ
dangerous area นะครับ
เนาะ
killing field ของหลายๆคนถ้าเกิด planning มาดีๆแต่ว่า เกมวันนี้ต้องบอกก่อนว่าคิเบตเนี่ยแกแบบโอ้โหสิบกิโลเมตรแรกแกแบบโชว์พระเอกเลยอะ
เนาะ
ทิ้งไปนาทีครึ่งเลยครับแค่สิบกิโลนี่ทิ้งนาทีครึ่งเลย
เนาะ จริงๆเขาก็ save ร่างเขามาตลอดทั้งที่เรามีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอาการเจ็บบางอย่างอยู่นะคะแต่เขาก็
ครับ
save ร่างมาตลอดเลยอ่ะจนกระทั่งสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าพอโดนแซงแล้วอาจจะนะมีผลทางใจนิดนึง
ใช่ครับมีมาตกไปช่วงหลังนี่ครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็เป็นโอกาสครับเพราะว่าถ้าเกิดคนไล่มาเนี่ยเห็นข้างหน้าอยู่หมายใจมันชื้นแล้ว
ค่ะ
ใจมันชื้นแล้วพร้อม กดปุ่มรอกดปุ่มในตัดแล้ว
ตอนนี้ลำดับค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วนะคะสำหรับ overall ของเราพูดได้อย่างนี้เลย
ครับ นี่ยัง
อันนี้ก็ถนน
ไม่โยนทิ้งแบบธรรมดานะโยนพยายามโยนลงถัง
ค่ะ เข้าสู่ถนนเลียบหาดบางแสนแล้วนะคะก็มองเห็นเส้นชัยแล้วล่ะค่ะ
อีกสักนิดหนึ่งครับพี่อีกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องเลี้ยวโค้งตรงนี้ก่อนเป็นโรงแรม เอส ทู ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถนนจะแบบด้านข้างก็จะเป็นเหมือนประมาณเรียบเรียบหาดนี่เลย
ค่ะ
เอาละครับมาต้อนรับนะฮะนักวิ่งโอเวอร์คนแรกกันของเรากันครับ เนี่ยฮะผ่านโรงแรม เอส ทู มาแล้วครับ
อ่ามาแล้วใช่ผ่านโรงแรมมาแล้วค่ะ
ด้านหน้านะครับตอนนี้เป็นทางตรงยาวๆมีโค้งนิดๆนะฮะแล้วก็ถนนเรียบครับฝาท่อไม่ลื่นผมบอกก่อนเลยชั่วโมงนี้วิ่งง่ายที่สุดแล้ว
แน่นอน ค่ะ อันนี้นี่ถือว่าเป็นรันเวย์เข้าสู่เส้นชัยเลยก็ว่าได้นะคะ
มาครับเพื่อนๆทุกคนฮะมามาดูกันครับว่าวันนี้
ดูเวลา finish ของเขาดีกว่าค่ะจริงๆเขาตั้งเอาไว้สองชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะตอนนี้สองชั่วโมงสิบเก้านาทีกับอีกประมาณสี่สิบวินาทีค่ะ
นะครับ ครับ Kindu Sewmehon นะครับเซเมฮอน
โค้ชว่าเขาจะทำได้ไหมสองชั่วโมงยี่สิบ
จากเอธิโอเปีย ไม่ได้พี่เพราะว่าทางตรงเนี่ยหนึ่งกิโล
เนาะคือว่าเลยเลยไปนิดหน่อยแต่ก็น้อยค่ะนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ประมาณสองชั่วโมงยี่สิบสาม
ค่ะ
นะฮะสองชั่วโมงยี่สิบสองชั่วโมงยี่สิบสามซึ่งถ้าเกิดเอาเข้าจริงๆเนี่ย สถิติที่สู้ได้ของเราเลยคือสัญชัยนามเขตที่วิ่งไว้สองปีที่แล้วนะครับสองชั่วโมงยี่สิบสองเหมือนกันนะฮะ
อ่า ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะวันนี้สัญชัยไม่ได้มาร่วมแจมสนามนี้กับเราด้วย
ใช่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะยังมีโอกาสหน้าเพลินต้องไปเตรียมสำหรับภารกิจระดับทีมชาติจริงๆนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ แน่นอนแน่นอน
ก็ส่งใจเชียร์สัญชัยนะครับช่วงพฤษภาคมนี้ซีเกมที่เวียดนามครับ
เอาละค่ะแฟนคลับนะคะของทีมชาติไทยก็อย่าลืมเชียร์นักวิ่งขวัญใจชาวไทยขวัญใจพวกเรา
มาเลยฮะทุกคนครับ
มา
มาต้อนรับกันนะฮะ Kindu Sewmehon นะครับของเอธิโอเปียนะครับ จะเรียกว่าหนุ่มก็ไม่ได้นะว่าตอนนี้สามสิบสี่ปี
ค่ะแต่ก็ถือจริงๆเนี่ยช่วงแต่จริงๆช่วงอายุสามสิบกว่าเนี่ยก็เป็นช่วงอายุที่ทำเวลาได้ดีมากมากๆในหลายๆสนามมาราธอนไม่ว่าจะเป็น
นะครับ
local หรือระดับโลกนะคะก็เป็นช่วง peak ค่ะเป็นช่วง
ใช่ครับ
peak ของของของผู้ชายนะนักวิ่งชายและนักวิ่งหญิงด้วย
ก็เป็นช่วงที่ทุกคนจะพัฒนาความเร็วได้ยากแล้วครับพี่เจ้เพราะว่าความแข็งแรงของความเร็วเนี่ย
ค่ะ
ที่เป็นกล้ามเนื้อที่เป็น speed ของกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะ คือประมาณ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยแหละก็แทบแทบจะพัฒนาความเร็วของ
ค่ะ
endurance ได้ยากแล้ว
เป็นใช่
แต่เราสามารถพัฒนาที่เป็น long term
ค่ะ
ที่เป็นแบบ endurance ยาวๆเนี่ยเพิ่มได้
ก็ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งแล้วก็ยืนระยะให้ได้นะคะ
เซิร์งแล้วครับเซิร์งแล้วนะครับ คินดูฮะ
เขาไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วอะค่ะ
เช็คหลังแล้วก็ห่างค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าคิเบตนี่วางจอยไปแล้วตั้งแต่ตั้งแต่โดนตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรโดนแซงชุดใหญ่ๆตรงประมาณกิโลเมตรที่สามสิบแปดเอาแล้วครับ
ค่ะ โอ้เคนดูนี่ยิ้มได้แล้ว ตอนนี้แล้วนะคะ เข้ามาสู่
น่าจะช่วงประมาณสี่ร้อยเมตรสุดท้ายครับพี่เจ้ย
พื้นที่ค่ะ ค่ะ อยู่ในเข้าสู่พื้นที่การจัดงานแล้วก็เข้าสู่เส้นชัยของจริงแล้วนะคะ
ไม่ต้องเช็คหลังไม่ต้องอะไรนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ไม่ไม่มีใครมาส่งนะครับ โรบินฮูดเดลิเวอรี่ไม่มาแล้วนะวันนี้
ค่ะ
เอาละครับมาต้อนรับกันนะฮะ Kindu Sewmehon นะครับจากเอธิโอเปียครับ
ค่ะ
ดูว่าจะเข้าเวลาเท่าไหร่นะฮะนี่ก็ไล่ๆกับเวลาของสัญชัยนะครับ
น่าก็น่าจะเป็นเวลาใกล้เคียงกับที่โค้ชพยากรณ์เอาไว้นะคะ ซึ่งอาจจะช้ากว่าเวลาที่เขาต้องการที่เขาคาดหวังนะคะ แต่แต่เข้าใจว่าด้วยสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
โอ้โห
อาจจะถือว่าอย่างเงี้ยก็ยอดเยี่ยมละค่ะ
แกร่งจริงๆครับพี่แกร่งจริงๆเพราะว่าแกแบบเก็บทั้งช่วงแรกนะครับแล้วก็ไล่ตามมาแล้วก็อัดเข้ามาเรียบร้อยครับ
แล้วก็มาพลิกเกม
มาแล้วฮะ
พลิกเกมได้นะคะ
อีกแค่ร้อยเมตรเท่านั้นเองครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะฮะ Kindu Sewmehon นะครับจากเอธิโอเปียครับวันนี้วิ่งได้ดีจริงๆนะครับเรามาดูกันครับ เอาละเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วครับสองชั่วโมงยี่สิบสองนาทีกับสี่สิบสามวินาทีครับ
ค่ะนี่คือเวลาอย่างไม่เป็นทางการนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะ แชมป์ของเราตอนนี้นี่ก็ทิ้งห่างนะคะลำดับที่สองได้พอสมควรแล้วก็
ครับ congratulation ด้วยนะครับ
ค่ะยินดีด้วยนะคะ แล้วก็สามารถพลิกเกมได้ในช่วงประมาณ สิบห้า กิโลเมตรสุดท้ายหรือ สิบ สิบกิโลเมตรสุดท้ายนะคะ
ประมาณสิบกิโลเมตรสุดท้ายครับแล้วก็แบบไม่ผ่อนเป็นคนเดียวที่วิ่งแล้วไม่ไม่แผ่วนะฮะแล้วก็ไล่เก็บมาได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ที่สองยังไม่ได้เข้าเส้นชัยมาค่ะ
ก็เดวิดคิเบตนะครับวันนี้ก็เรียกว่าคินดูเนี่ยแก้มือได้นะครับพี่จากรอบที่แล้วที่ Amazing Thailand นี่ก็คือโดนเดวิดคิเบตนะครับเบียดตอนช่วงประมาณกิโลเมตรที่สามสิบสองนะครับแล้วก็หนีเข้าไปเลยเส้นชัย
นั่นสิ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่วันนี้วิ่งได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ก็ก็ก็มีเวลาถ่ายรูปหน้าเส้นนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าที่สองยังไม่เข้ามา
แหมตอนแรกแบบเฮ้ยแกจะลำเข้าเส้นหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้นะครับ
สิบช็อตสิบช็อตได้เลย
แต่จังหวะดีครับเป็นคนที่แกร่งจริงๆนะฮะแล้วก็อัดเข้ามาได้
แล้วก็พอช่วงกิโลเมตรท้ายๆเนี่ยกำลังใจดีนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะรัวขาเข้าเส้นชัยได้หนักๆ ที่สองทำไมยังไม่มาคะ
นั่นสิครับก็น่าจะแบเบอร์ระดับหนึ่งครับพี่เจ้ยก็เลย ก็เลยอ่ะคีปร่างกายไว้ดีกว่าเพราะว่ากลุ่มนี้ต้องมีอีกนะฮะ
ค่ะเอามาแล้วมาแล้ว อีกไม่กี่ร้อยเมตรแล้วค่ะ
ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรนะครับตำแหน่งนี้เลยฮะเดวิดคิเบตครับ
ค่ะ
แชมป์จาก Amazing Thailand วันนี้ก็เกือบจะสานฝัน double แชมป์ได้นะครับ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยทิ้งห่างกันก็ไม่มากเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูว่าที่สามมันจะห่างไปแค่ไหน
ครับพี่เจ้ยก็ ยินดีต้อนรับนะครับ เดวิดคิเบตนะครับจากเคนยา
โอ้แต่เขาก็ทำให้เราชื่นชมนะคะตั้งแต่ออกตัวไปแล้วก็ยืนระยะไปได้เกินครึ่งทาง
ใช่ครับ
นะคะเชื่อ
เป็นพระเอกเลยแหละวิ่งรอเลย
เชื่อว่าถ้าเขาไม่มีอาการเจ็บนะคะ
ครับผม
พี่คิดว่า โอกาสที่จะเป็นแชมป์ในสนามนี้ของเขาจริงๆแล้วมีสูงมากนะ
ใช่เดี๋ยวต้องรอสัมภาษณ์สักหลังเกมเดี๋ยวผมจะแวบๆดูหน่อยจะได้เจอกัน
ค่ะ
ครับก็ยินดีต้อนรับครับเดวิดคิเบตนะครับลำดับที่สองวันนี้นะครับของ BANGSAEN42 ครับสองชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีกับห้าสิบวินาทีเท่านั้นเองนะครับ
โอ้พี่นับถือหัวจิตหัวใจเขาอะ
นี่ขนาดนี่ขนาดแบบ drop นะพี่สองชั่วโมงยี่สิบสี่นะฮะ
นั่นน่ะสิ แล้วแล้วพี่คิดว่าณตอนนี้เขาจบแบบไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพียงแต่อะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องคุยกัน
โอ้โห ยอดเยี่ยมครับ
สุดยอดค่ะสุดยอดเลย
ก็แสดงความแข็งแกร่งให้ดูนะฮะเดวิดคิเบตนะครับ
ก็สองชั่วโมงยี่สิบห้านาทีเศษๆนะคะ
แกต้องมีสนามไปซื้อไปไปวิ่งต่ออีก
เวลาอย่างไม่เป็นทางการ
<laughs> อาจจะ save save ไว้หน่อยนะฮะ
ค่ะ
ก็